เย้ วันนี้เรามาสร้างกำแพงขี้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน เก้าสิบเก้า คืนในป่ากันเถอะแต่เราเนี่ยจะต้องไปตามหาเด็กคนที่หนึ่งกันก่อนค่ะทุกคน วันแรกก็ตามหาเด็กคนแรกเลยนี่ไง น้องไดโนเสาร์ เออ เราไปช่วยเด็กกันเถอะ เพราะอะไรรู้ป้าทำไมเราต้องช่วยเด็ก เพราะเราจะได้มีคนขี้ไงทุกคน ถ้าไม่มีเด็กขี้แล้วเราจะเอาขี้มาจากที่ไหนจริงหรือเปล่าน้องบอกกินข้าวอยู่ไง อ่ะ เราได้กุญแจมาแล้วเราจะลงไปช่วยน้องไดโนดีกว่าเน่เปิดประตูลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะไปช่วยนะคะ หน้าน้องก็เหมือนคนปวดขี้อยู่นะ ปวดขี้จะร้องไห้น่ะ เข้าใจปะมามามาพี่จะพาน้องกลับบ้านเองค่ะ เรากลับมาและวางน้องให้เรียบร้อยนะคะ วันแรกก็ช่วยแล้วหนึ่งคนนี่ วางแม่งลงไปในกองไฟ แต่ไม่เป็นไรน้องเดินไปกางเต็นท์เองได้ค่ะ น้องบอกไม่ง้อหรอก อ่ากางไปเลยค่ะ เออ เดี๋ยวทำอะไรอะ เดี๋ยวทำไมเพื่อนมองหน้าเราแบบนั้น เดี๋ยว ตาเพื่อนเขป้าทำไมเพื่อนมองหน้าอย่างเงี้ย เออ มองเราด้วยสายตาผิดปกติ นี่แน่ เดี๋ยวเราจะไปช่วยคนที่สองกันต่อ อุ๊ย วันที่สามแล้วเนี่ย เดี๋ยวมีคนตุยค่ะ พี่เอมี่อย่าเพิ่งตุยนะคะ เออ ขอยิงก่อนเน่เรามาช่วยแล้ว เดี๋ยวนะ เราขอเข้าไปอยู่ในกรงได้ไหม แต่มีพี่หมีอยู่อ่ะเอ้ย ยิงหมีก่อน พี่หมี พี่หมีใจเย็นนะคะ พี่หมีอย่าฉกอย่ากัดกันนะคะ นี่แน่กระสุนหมดพอดี ขอเข้ากรงด้วย อุ้ยมะม่วงตัวใหญ่ไปปะเนี่ย เออ ได้อะไรมา อุ้ย ถุงกระสอบดีเหมือนกัน ได้อะไรกล่องเมล็ดพันธุ์นี่กูยิงหมีเกือบตายกูได้ซองเมล็ดพันธุ์อ๋อโธ่เอ้ยน่ะเช้าแล้วเราออกได้แล้วเราปลอดภัยแล้วเราไปช่วยเด็กคนที่สองต่อกันดีกว่า เหมือนจะได้ยินเสียงน้องนะ แล้วน้องอยู่ไหนวะ เดี๋ยว น้องอยู่ในกำแพงหนูเป็นไททันบอลูก อยู่ในกำแพงเนี่ย โอ้โห แล้วจะมันจะช่วยยังไง เติมไฟหน่อย โอ้โห ช่วยเด็กไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยนี่คนป่าก็ขยันบุกอยู่นั่นแหละ นี่ไงบอกเลยว่าเดี๋ยวเราสร้างกำแพงขี้ขึ้นมาไม่ให้คนป่ามันบุกเพราะมันเหม็นจนเข้าไม่ได้ไง เรามีค้อนและภารกิจของเราคือเราจะต้องไปทำการขโมยส้วมค่ะ โลเพปะล่ะ มีขี้ก็ต้องมีส้วม ไม่งั้นขี้มันจะออกมาได้ไง เพราะมันออกมาจากส้วมไง เปิดประตูไปเลยค่ะ จะมีชักโครกให้เรากี่อันอ่ามีหนึ่งอันและห้องนี้มีเท่าไหร่อีกหนึ่งอันเน่เปิดมาอันนี้ล่ะ มีอีกหนึ่งอัน ห้องน้ำชายมีสามอันเองเหรอ โอ้โห มาห้องน้ำหญิงซิมีกันอ่ามีสี่อัน อ่า มีหีบด้วย ขอเปิดหีบก่อนละกัน ว้าย ได้เพชร ได้เพชรในห้องน้ำ เน่เดี๋ยวเราจะขโมยชักโครกไปให้หมดค่ะ เราต้องเอากลับบ้านนะคะ feel roleplay ไงเธอ ไม่งั้นอึมันจะออกมาจากไหน อยู่ดีๆเสกอึออกมาได้ไม่ได้นะ อ่ะ ไปกลับบ้านเราเอาชักโครกมาฝากแล้วค่ะ อีคนป่ามันบุกอีกแล้วเหรอ กูถามจริง เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เหม็นขี้จะไม่กล้าเข้าเลยล่ะ เห็นขี้ที่กองอยู่สามก้อนไหม เน่ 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 เดี๋ยวบอกเลยนะ เดี๋ยวบอกเลย เดี๋ยวรู้กันเลยล่ะ ให้จะเหม็นขี้จนตายไม่กล้าเข้าแคมป์กูเลยล่ะ นี่เราเอาขี้เป็นอาวุธไงทุกคนเน่ภารกิจของเรายังไม่เสร็จค่ะ มันมีห้องน้ำหลายอันไง เราก็ต้องขโมยให้หมด เราจะมีชักโครกประมาณหนึ่งร้อยอันนะทุกคนในแคมป์เน่เราขโมยต่อโหน้ำชายมันมีสามอันจริงว่ะไหนในนี้มีของตกตรงตกแต่งอะไรบ้าง เอ๊ะนี่ไงนี่ไงนี่โต๊ะนี่ไง หัวหมาป่าอัลฟา มีโต๊ะอีกอันหนึ่งเอ้ยป้ายนี่มันเขียนอะไรอ่ะโอ้ยตัวเล็กมากแก่แล้วมองไม่เห็นมันเขียนว่าอะไรทุกคนมีใครรู้บ้างว่ามันเขียนว่าอะไรมีใครอ่านออกบ้างอ่ะคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยในที่สุดแคมป์ของเราก็มีส้วมสักทีค่ะทุกคนโอ้โห ส้วมเยอะมากประหนึ่งว่าในแคมป์มีประมาณหนึ่งร้อยคนส้วมป่าไปแล้วยี่สิบอันเออเสียงอะไรแปลกๆเสียงอะไรแปลกๆเอ้าเอ้าเฮ้ยคนป่ามาอยู่ในนี้ได้ไงเฮ้ยออกไปเลยนะแหมมาแอบขี้อยู่ในส้วมแคมป์เราไม่ได้นะคะอย่ามาท้องเสียในนี้โอ้โหขี้แม่โคตรก้อนใหญ่เลย
ไม่ไหวแล้วทุกคนไปแป้งชมเป็นขี้คนป่าแง
ตอนนี้เราส้วมก็มีและเราต้องทำการผลิตขี้ขึ้นมาค่ะทุกคนเดี๋ยวไปหาวัตถุดิบก่อนวัตถุดิบทำขี้คืออะไรวะอ่าเราจะใช้ปลานี่แหละเพราะเพื่อนนั่งตกปลาอยู่เราจะเอาปลาเนี่ยไปใส่ในเครื่องนี่ไงออกมาปูดปาดปูดปาดเต็มเลยแม่งขี้ใหญ่ขี้เล็กมาหมดโถเอ้ยกูวอกแตกเลยตอนเนี้ยมาพร้อมกลิ่นเลยล่ะใส่ลงไปเพิ่มค่ะแค่นี้มันไม่พอเราสร้างกำแพงขี้นะคะมันต้องเยอะกว่านี้ค่ะทุกคนแต่เอามากองในนี้ก่อนนะคะเรายังไม่วางเป็นกำแพงเพราะเราต้องมีให้มากพอที่เราจะสามารถล้อมแคมป์ของเราได้นั่นเองหยอดลงไปเลยค่ะให้มันดูสมจริงเน่เน่เน่ผลิตเคออกมานะแต่แบบจริงที่ดูเหมือนคุกกี้น่ากินอยู่นะทำการวางรอบๆแคมป์ของเราเลยเฮ้ยแต่แบบนี้เนี่ยมันจะป้องกันคนป่าได้จริงเหรอแต่คนป่านี่ถ้ามัน roleplay นี่มันต้องเหม็นขี้แล้วไม่กล้าเข้านะเพราะขนาดคนในแคมป์เนี่ยจะอ้วกเลยอ่ะคนป่าเนี่ยนอนสลบกันเต็มจะไปเหลืออะไรเอ้ยเอาคนป่าเขายืนคุยอะไรกันอ่ะเอ้าเอ้าเอ้าเป็นลมเอ้าเหม็นขี้จะเป็นลมโอ้โถเอ้ยนี่พี่แป้งชมพูดเยอะก็ปวดขี้เหมือนกันม่วงขอขี้นิดนึงโอ้โห feel เหมือนจะน่าจะท้องเสียขี้แตกเลยเลยโอ้ยเหมือนคุกกี้อ่ะรู้สึกว่าอยากกินแล้วแหละน่ากินอยู่นะอ่าคนป่าแน่จริงก็มาสิคะอยากจะบุกก็บุกมาเลยค่ะเข้ามาได้ปะล่ะเหม็นขี้ปะล่ะเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคนมันไม่กลัวขี้เลยว่ะมันไม่เหม็นขี้อย่างที่แป้งคิดไว้ไม่นะมันยังยิงอยู่เลยอ่ะมันก้าวเข้ามาในแคมป์ของเราอย่าบอกนะว่ากำแพงนี้มันไม่สามารถป้องกันคนป่าได้ที่เราสร้างกำแพงขี้ขึ้นมาเลยนะโถพวกหล่อนไม่เหม็นขี้กันบ้างเหรอไม่ได้การและไม่ได้การและถ้ากำแพงแบบนี้นะทำไม่ได้เนี่ยเราจะต้องสร้างกำแพงที่แข็งแกร่งกว่าเดิมแค่นี้ไม่พอเราต้องสร้างกำแพงขี้ที่ใหญ่กว่านี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราดูกันว่าจะเป็นยังไงและการที่เราจะสร้างกำแพงที่แข็งแกร่งได้เนี่ยเราต้องใช้ไม้จำนวนมากเน่ตัดไม้ไปเลยค่ะตัดไม้ทำลายป่ากูงงมากเซิร์ฟนี้นี่รักษาสิ่งแวดล้อมมากทุกคนหืมเอาไปใส่เลยล่ะสิ่งที่แตงกวาจะต้องทำนะแตงกวาต้องสร้างกำแพงให้พี่ทั้งหมดสามชั้นนั่นคือกำแพงหนึ่งชั้นว่าของหนึ่งแล้วก็กำแพงนั่นเองทำได้ไหมทำได้ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่เชื่อมือแตงกวานะคะอ่ะเราสร้างกำแพงขึ้นมาแน่ เดี๋ยวเราต้องเอาขี้ออกไปแล้วทุกคนแหลกมากอ่ะวางบูปินให้แล้วเราต้องสร้างกำแพงชั้นที่หนึ่งก่อน feel ไททันไงมีหลายชั้นเหลือเกินนั่นแหละเหมือนกันเลยโหแต่ขี้ที่พาแหลกจริงทุกคนอย่าหาทำนะพี่เตือนเลยนะมือถือระเบิดเลยล่ะโอ้ยท้องร้องหิวข้าวมากเดี๋ยวตัวอะไรชักดิ้นชักงอเดี๋ยวใจเย็นนะคะอย่าเอาหน้าจุ่มลงไปในข้าวค่ะอย่าเอาหน้าจุ่มลงไปในน้ำพริกกะปิโอ้โหรู้แหละว่ามันอร่อยไม่ต้องตะกะขนาดนั้นก็ได้มีเยอะเลยล่ะมามาเราเริ่มสร้างกำแพงชั้นที่สองคือชั้นวางของบอกเลยว่าใช้เหล็กเยอะมากคนหาเหล็กกับตาแตกไม่เป็นไรเรามีคนตกปลาอ่ะเราคราฟชั้นวางของก่อนทุกคนหูใช้เยอะมา กอ่ะเดี๋ยวเราจะวางเป็นชั้นที่สองต่อจากกำแพงที่เป็นกำแพงไม้แบบนี้นะคะทุกคนเราจะได้ขึ้นไปยืนได้นั่นเองทำการวางลงไปเลยค่ะ วางต่อกันแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็วิ่งขึ้นข้างบนแบบนี้เลยจ้ะสบายๆแต่ว่าเดี๋ยวมันจะรกไงทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเอากำแพงไม้เนี่ยมาปิดอีกชั้นหนึ่งเพื่อความเก๋ไก่สไลเดอร์ ดูเป็นกำแพงสามชั้นนี่ดูแข็งแกร่งป้องกันแล้วปะขาดแต่ขี้ไม่ต้องห่วงทุกคน บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่จบง่ายๆเพราะเราทำตามสัญญาว่าจะสร้างกำแพงขี้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเนี่ยขนาดยังไม่มีขี้นะเนี่ยมันยังไม่กล้าเข้าเลยกำแพงมันแข็งแกร่งเกินใช่ไหมล่ะโอ้อีตัดไม้ก็ตัดอยู่นั่นน่ะเราเอาขี้ก่อนเราผลิตขี้ขึ้นมาก่อนทุกคนเราจะเอาขี้เนี่ยขึ้นไปวางบนชั้นนะคะบอกเลยว่าโคตรแหลกแหลกมากไม่รู้แหลกอะไรแหลกขี้ละมั้งนี่เอาขี้มากองกองก่อนเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปวางด้านบนนะคะทุกคนวางแบบนี้แต่พอมันเป็นชั้นเนี่ยเราจะต้องทำการวางทุกชั้นไงทุกคนจนกว่ามันจะพูนขึ้นมานั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้ขี้เนี่ยเป็นจำนวนมากในการสร้างกำแพงขี้ที่แข็งแกร่งแบบนี้นั่นเองเน่เราก็ทำการวาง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 ลงไปด้านบนนะทุกคนทางที่เราเดินนั่นแหละและตอนนี้กำแพงขี้ของเราเนี่ยก็เสร็จแล้วเรียบร้อยบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยอาจจะได้กลิ่นกำแพงขี้ใหญ่โตมโหฬารไม่คิดว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดนี้นะเอาจริงๆปะเดี๋ยวเรารอคนป่าก่อนคืนนี้มาแน่คืนนี้มาแน่มาแล้วคนป่าบุกแล้วทุกคนเน่ กลุ่มคนลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของคุณแคมป์ขี้ของเรานั่นเองเน่เปิดไฟล่อมาเลยอ่ะแน่จริงก็เข้ามาสิจ้าแน่จริงก็เข้ามากำแพงขี้รอเธออยู่นี่เองไหนวะมันมายังอ่ะทุกคนยังยังยังมันกำลังมามันกำลังมาเฮ้ยกวางมาแล้วโหถึงกับตกใจเลยอะกวางถึงกับสตันกลิ่นเลยแหละเหม็นจัดนี่ไงเฮ้ยเห็นเป้าว่ามันไม่เข้าใกล้เลย มันไม่เข้าใกล้แม้กระทั่งเขตอะทุกคนเพราะอะไรมันกลิ่นโชยมาเหรอกลิ่นโชยเข้าจมูกอะดิสตันยืนนิ่งกันหมดเป็นไงล่ะบอกแล้วว่ากำแพงขี้อย่างพี่แป้งชมเนี่ยมันได้ผลจริงๆเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับคลิปที่แป้งชมสร้างกำแพงขี้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแบบนี้นะคะน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย